หนึ่ง กศน.ตำบล หนึ่ง หลักสูตรอาชีพ กศน.อำเภอฆ้องชัย การปลูกผักอินทรีย์ไร้สาร อำเภอฆ้องชัย เป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรได้ทั้งปี มีน้ำคลองชลประทานไหลผ่าน สามารถทำนาได้ปีละ สองถึงสาม ครั้ง บ้านเราใหญ่เป็นอีกชุมชนหนึ่ง ที่มีอาชีพหลักคือการทำนา หลังจากทำนาเสร็จ ก็จะปลูกผักสำหรับบริโภคในครัวเรือน สวนเมืองโดนแห่งนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์จึงมีแนวความคิด รวมกลุ่มชาวบ้านมาปลูกผักสำหรับบริโภคในครัวเรือน
ผมผู้ใหญ่สมศักดิ์นาสินส่งผู้ใหญ่บ้าน บ้านเราใหญ่ตำบลของชัยพัฒนาอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ ในส่วนนะครับ ความเป็นมาของสวนเมืองโดนที่ที่แห่งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มีกรมทรัพยากรน้ำเริ่มเข้ามาขุดลอก พื้นที่หนองให้เป็นพื้นที่กักเก็บน้ำนะครับในส่วนนี้ผมเลยมีแนวความคิดนะครับในส่วนที่พื้นที่ที่เอาดินขึ้นมาวางไว้ข้างบนนี้ทำยังไงให้ชาวบ้านได้เห็นประโยชน์นะครับในการปลูกผักนะครับก็เลยชวนกันมาอีกนะครับเพิ่มเป็นสิบสามครัวเรือน ขยายมาพื้นที่ตรงนี้นะครับตรงส่วนแบ่งตรงนี้นะครับในการปลูกผัก แต่มันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำมีการบูรณาการช่วยนะครับในการต่อยอดในการให้ความรู้นะครับของสวนบึงโดน ที่อย่างนี้ สมาชิก ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับเป็นจำนวนยี่สิบสี่ครัวเรือน ที่มาเพิ่มพอปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองของมูลนิธิปิดทองหลังพระก็เข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งในการจัดการบริหารระบบน้ำก็มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น หลักๆนะครับก็จะเป็นเกษตรอำเภอแล้วก็ศูนย์การศึกษานอกระบบของอำเภอฆ้องชัยพัฒนาชุมชน นะครับแล้วก็ของนักวิชาการการเกษตรของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาช่วยในส่วนการขับเคลื่อนในที่แห่งนี้ณจนถึงปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดนะครับสี่สิบครัวเรือนนะครับที่มาปลูกผักเพื่อ กินเองนะครับเพื่อให้เป็นผักที่ปลอดภัยนะครับเกี่ยวกับชุมชนและผู้บริโภค
กศน.อำเภอฆ้องชัย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนเมืองโดน ซึ่งเป็นโครงการ หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการปลูกผักเกษตรอินทรีย์ไร้สาร ได้จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักชนิดต่างๆ การปลูกผักอินทรีย์ที่ถูกวิธี ตั้งแต่การเตรียมแปลงปลูก การดูแลรักษา การทำปุ๋ยหมัก การทำน้ำหมักชีวภาพสูตรต่างๆ ในการบำรุงพืชผัก การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำให้สมาชิกในกลุ่ม สามารถลดต้นทุนในการผลิตได้เป็นอย่างดี รวมถึงมีความปลอดภัยต่อผู้ปลูกและผู้บริโภคด้วย และได้มีการส่งเสริมด้านการตลาด โดยให้สมาชิกได้เข้าอบรมหลักสูตรดิจิทัลชุมชน การขายออนไลน์ สร้างเพจกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนเมืองโดนขึ้น เพื่อเป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของกลุ่ม และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ทำให้มีการจำหน่ายได้มากขึ้น สร้างรายได้ให้กับชุมชนมากขึ้น สามารถสื่อสารกับผู้บริโภคโดยตรง และมีผู้มาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานอยู่ตลอด มีการต่อยอดโดยการอบรมให้ความรู้ในหลักสูตรกลุ่มสนใจ การทำน้ำสลัด และการทำสลัดโล
หลังจากว่างจากการทำนาเราก็บ่มีอาชีพเสริมเนาะค่ะ พอผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นมาเฮ็ดตรงนี้ให้ให้ให้ไทบ้าน มีมีรายได้เสริมแล้วก็หลังจากที่ว่างจากฤดูทำนาก็ มีรายได้เพิ่มขึ้นมาค่ะก็คือลดรายจ่ายในครัวเรือนคือเราบ่ได้ซื้อผักกิน แล้วก็ ที่เหลือเหลือกินเราก็แบ่งขาย ให้ในชุมชนเราแหน่ให้บ้านบ้านใกล้เรือนเคียงที่ได้อยู่ตรงนี้ก็คือ มีความสุขค่ะ ที่ได้เฮ็ดตรงนี้รณรงค์ให้มากินผักปลอดภัย กินผักปลอดสารเราก็สิ ปีปีนี้นะคะ เจาะไปเก้าสิบแปดคน มีกลุ่มเสี่ยงอยู่แค่แปดคนค่ะ ก็คือรู้สึกว่ามันมันดีขึ้นไหมค่ะ ก็เลยแนะนำกันชักชวนกันให้มาให้มาปลูกผักนี้
ที่การขับเคลื่อนนะครับก็หลายๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยในกลุ่ม ของสวนเมืองโดนนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับ ครัวเรือนเป็นอย่างดีที่สุด มีลูกๆและหลานมาอยู่ด้วยถือว่าเป็นการสร้างความอบอุ่นให้กับ ชุมชนแล้วกับครัวเรือนด้วย
กศน.อำเภอฆ้องชัย ขอขอบพระคุณค่ะ